บ มาแล้วครับ Apple Watch Series 6
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับผมวันนี้ก็โอ้โหมันบางอย่างนี้เลย มันบางลงไปเยอะเลยนะผมว่านะเดี๋ยวผมมีโอกาสเดี๋ยวผมต้องเทียบกับกล่องซีรีส์5ซีรีส์4ซีรีส์3หน่อย เขาน่าจะมีการเอาอะไรออกไปเดี๋ยวเราจะมาแกะสำรวจวันนี้มาแค่การแกะนะครับ เดี๋ยวโอ้โหด้านดูกันให้พร้อมก่อนปั๊บปั๊บ ปั๊บ ด้านนี้น่าจะเป็นที่แกะเนาะเขาเตรียมมาให้เราเลยว่าแกะตรงนี้นะครับผม ปึ๊บ แกะอย่างนี้เหรอ เป็นการแกะกันจริงจังเลยนะ อ๋อแล้วแกะยังไงเนี่ย ผมทำพังอีกแน่เลยเนี่ยขาดแล้วขาดแล้วเพื่อนๆด้วย ให้ผมแกะเนี่ยโอ้โหพังแน่นอนครับไม่มีทาง คนเขาบอกว่าให้ดูแลของเขาดีๆไม่มีทางที่ผมจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้วโอ้นี่ดึงออกมาปึ๊บ เนี่ยแต่ตรงข้างล่างผมทำของเขาขาดไปแล้วอ่ะ โอเคครับกล่องก็เป็นกล่องกระดาษมินิมอลตามสไตล์ของทาง Apple นะครับ Apple Watch Series 6 ก็ออกมาในช่วง ประมาณปลายปี 2020 นะครับแล้วเราจะมาตามกันว่าเขาออกมาแล้วมันจะมีอะไรน่าว้าวกับการแกะเอาวันนี้เรามาแค่แกะกล่องโอ้โหยังทำคล้ายๆตอนซีรีส์5นะครับที่กล่องก็จะเป็นแบบพับๆเนาะ นี่เอาอย่างนี้อีกแล้วเหรอเดี๋ยวผมขออนุญาตนะว่าแกะยังไงวันนี้ก็มาแบบแกะครั้งแรก first แกะ <laughs> first แกะอีกแล้วผมลืมอีกแล้วตรงนี้ทำไงนะ ยังไงนะ <laughs> เนี่ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอ๋อนี่ เอาตรงนี้ออกนี่ครับเอาตรงนี้ออกนะ เขาก็จะมีนิดนึงว่าให้เอาตรงนี้ออกไปนี่ดึงปุ๊บ เดี๋ยวขาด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 ได้แล้วนี่ เขาเป็นเหมือนสลักนะเพื่อนๆสลัก แล้วก็ล็อกเข้ากับตัวนี้คือไม่อย่าไปแควกนะเดี๋ยวแควกหมดเลยเมื่อกี้ผมก็เกือบแควกแล้วก็กล่องก็จะเป็นเปิดออกมาปั๊บ แล้วก็เปิดอีกทีปั๊บแบ่งออกเป็น2กล่องย่อยนี่ มันเป็นกระดาษไม่ใช่กล่องเป็นกล่องนี่กระดาษที่มาพับเป็นกล่อง ก็โอเคนะแล้วก็กระดาษไม่ใช่เป็นกล่องแข็งเหมือนสมัยตอนซีรีส์3ซีรีส์4ซีรีส์3ตอนนั้นจะเป็นกล่องแข็งอันนี้ตอนเหมือนตอนซีรีส์5แต่ทำได้บางลงมากเลยแบ่งเป็น2กล่องย่อย ช่วยดูให้ผมหน่อยครับผมเป็นคนตาบอดตาใสครับ สีอะไรครับสีดำเนาะ ซื้อมาถูกไหมถูกนะ โอเคครับนี่คือสาย บอดแบนเนาะ โอเคส่วนตัวนี้ เจ้า Apple Watch Series 6 อยู่ในกล่องนี้อีกทีนึงโอ้โห กล่องมันเหลืออยู่แค่นี้เหรอแล้วคราวนี้ผมจะเปิดยังไงล่ะอ๋อเป็นแบบนี้ให้ต้องลงมา เนี่ยครับผมจับดีๆนะแล้วเขย่าเขย่านิดนึง ปึ๊บออกมา แอนแตน แล้วถ้ามด 3 ตัวก็ต้องเป็นแอนแอนแอนฟึบมาแล้วอยู่ไหน อ้าว ตัวเรือนผมมือปิดไว้อยู่ครับ นี่ มีคล้ายๆกับกำมะหยี่ หุ้มไว้อยู่เหมือนเดิมตัวเรือนอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ แล้วออกมาปั๊บนี่ครับ ตัวเรือนของ Apple Watch Series 64 มิลลิเมตรอยู่ในมือผมแล้ว โอ้ตัวเรือนบางลงมันเนี่ยผมว่าเท่ากันนะ เท่านั้นนะ เดี๋ยวนะครับขออนุญาตนะ ก็เขามาอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วมีอะไรมาให้อีกในนี้ เดี๋ยวมีกระดาษมาอ๋อเป็นคู่มือคู่มือคู่มือเป็นซองโอ้เดี๋ยวทำหล่นคู่มือนี่ครับ คู่มืออยู่เป็นซองแบบนี้นะ แล้วที่อยู่ข้างใต้นี่ อยู่ในนี้อีกเส้นเดียว คือสายชาร์จนะสายชาร์จให้แบบไหนมา เดี๋ยวเรามาสำรวจกันสักนิดหนึ่งครับแกะออกมาเขาแพ็คออกมาเป็นกลมๆอย่างนี้ คาดการว่าจะเป็นจะแกะของเขาดีไหมเนี่ย อ๋อน่าการว่าเป็นหัว magnetic charging นะครับ ก็คือเอาตรงนี้มาแปะปุ๊บ มันก็จะติดแบบนี้ติดเลยนะครับผม ก็เป็น magnetic charging เป็นปลายเป็นหัวกลมๆ เท่าประมาณเหรียญ5แต่หนากว่าเอาเหรียญ5 2เหรียญมาต่อกัน แล้วก็ปลายน่าจะเป็นเพื่อนๆลองมองให้ผมหน่อย ผมคาดการณ์ว่าเป็น USB Type A ปกติไม่ได้ให้ Type C มานะ ก็แปลกดีเนาะตอน iPhone 12 เป็น C มาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเพื่อนๆครับ จะลองให้สไลด์ออกมาไหม สไลด์มา อ๋อ โอ้ไม่ใช่กำมะหยี่โดน นิ้วมือตัวเองลอกตา เป็นกระดาษหุ้มมารอบนี้ ของตอนซีรีส์5เป็นกำมะหยี่นะใช่ป่ะตัวนี้เป็นกระดาษเลยเขารักสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เดี๋ยวนะ เป็นกระดาษเลยเหรอแล้ว มันเอาออกไงอ่ะ เดี๋ยวนะเอาออกไงอ่ะเพื่อนๆผมต้องทำลายอีกแล้วเหรอ หรือเขามีแบบเนี่ยไม่เป็นอีกแล้วเนี่ยไม่เป็นอีกแล้ว เขายังไงอ่ะเขา มีแบบแกะยังไงมะหรือว่าตรงนี้ ของเขายังไงอ่ะอันนี้เป็นครั้งแรกจริงๆนะแกะออกมาโดยไม่นี่ละ นี่ซีรีส์5ใส่อยู่ในมือนะครับเพื่อนๆแต่ตอนนี้จะเปลี่ยนมาเป็นซีรีส์6อ่ะทำลายเลยแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปบอกเขาว่าผมทำลายของคุณแล้ว หรือมันมีวิธีแกะครับ Apple ไม่ได้สอนผมมา หรือว่าสไลด์ออกได้ป่ะสไลด์ไม่ได้มันติดอะไรอ่ะติดอะไรอ่ะ เอาสไลด์ได้สไลด์ได้ดีไม่ต้องไปแกะของเขาเกือบของทำของเขาพังเดี๋ยวได้ใส่คืนเขา อืดสไลด์ออกมาสไลด์ออกมาสไลด์ออกมาวืบนี่คือครั้งแรกโอ้ทุกอย่างคราวนี้แกะแบบไม่มีการเตรียมไว้เลยแกะฉีกจริงๆ Digital Crown อยู่ตรงนี้ครับ แล้วปุ่ม power เรียบไปเหมือนตั้งแต่ตอนซีรีส์4มาแล้วแล้วข้างนี้ก็น่าจะเป็นพวก ลำโพงอะไรต่างๆเนาะอันนี้ครับซีรีส์6เดี๋ยวลองเปิดด้วยกดปุ่ม Side Button ครั้งแรกกันดูปึ๊บ ติดไหมเพื่อนๆช่วยดูแทนผมนะครับช่วยดูแทนผม คาดการณ์ว่าติดแล้ว แล้วถ้าเป็นพวกเราคนตาบอดล่ะ จะ เปิด ตัวช่วยการเข้าถึงได้ไหม เมื่อเปิด Apple Watch ครั้งแรก ต้องบอกว่าได้นะครับ ตั้งแต่ซีรีส์ 3 ที่ผมได้ลองสัมผัสตั้งแต่ครั้งแรก ซีรีส์ 4 ซีรีส์ 5 จนกระทั่งตอนนี้ซีรีส์ 6 เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกัน อ้าวแล้วตอนนี้ติดยังอะ เราจะรู้ได้ไหมว่าเขาติดแล้วหรือยัง อันนี้จะเป็นปัญหาใหญ่อย่างหนึ่งเลยสำหรับผมนะ และสำหรับเพื่อนๆทุกคนด้วย ซื้อครั้งแรกถ้าอยู่ที่ร้านก็ดีหน่อย ผมจะลอง กดปุ่ม Digital Crown เนี่ย3ครั้งครับ 1 2 3ปุ๊บ มาไหม ยังไม่มา เพลง หน้าแตกเลย อ่ะ มาไหม แบตหมดไหมเนี่ยคุณ แบตหมดไหม หรือรอแป๊บหนึ่ง รอเขาบูตขึ้นมานิดนึงนะครับ ต้องบอกว่า นี่คือการเปลื้องกล่อง Apple Watch Series 6 จริงจัง แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะเปิด VoiceOver สำเร็จไหม อยู่คนเดียวในห้องอัดรายการตรงนี้ด้วย โอ้โห มาแบบเสียวอย่างนี้ ลองดูอีกทีครับ เขาโดยปกติ เปิดมาแบบครั้งแรกที่ Set up เราสามารถกดเรียก VoiceOver ได้โดยการกดปุ่ม Digital Crown 3 ครั้ง ตืดตืดตืด มาไหม
VoiceOver
มาโห VoiceOver มาแล้วฮะ
iPhone
เอา
Info. Info.
นี่ครับ
Acerca el iPhone al Apple Watch.
นี่ครับ มา
将iPhone 靠近 Apple Watch。
ปุ๊บ นี่ครับ
将 iPhone 靠近 Apple Watch。
มาเอาที่ iPhone
iPhone Apple Watch
เอา iPhone มาเชื่อมต่อกับ Apple Watch
Bring iPhone near Apple Watch.
เอา iPhone มันใก ล้กับ Apple Watch แล้ว
Acerca el iPhone al Apple Watch. 将 iPhone 靠近Apple Watch。
เขาบอกว่าให้ iPhone มาใกล้กับ
将iPhone 靠近Apple Watch。
Apple Watch นะ เที่ยงฉิงก้องกงกิ้งจิงกังกัง
iPhone をApple Watch に近づけてください。Bring iPhone near Apple Watch.
เนี่ย เดี๋ยวนะทำไงต่อปึ๊บ ปึ๊บ เขาบอก bring iPhone near Apple Watch นะ
Acerca el iPhone al Apple Watch.
เดี๋ยวนะครับ
Acerca el iPhone al Apple Watch. Info. Info. Button.
แล้วลองเข้าไปที่ info ดูเคาะไปได้
English.
นี่ครับ
Back button. Back button. English.
อ๋อโอ้
繁体中文。
เดี๋ยวนะครับ ผมหมุนผิดด้านต้องหมุนด้านนี้ <laughs> อายเขา
繁体简体 English. Back button. English. 简繁体。日本語。
เลือกภาษาได้
Español.
Français.
Deutsch.
ภาษาไทยมีไหมลองไปเลือกกัน
Ruski. Português. Italiano.
เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตอุปกรณ์บันทึกผมอยู่ไหนเนี่ยโอ้อยู่นี่ผมสูงไปหรือเปล่าเนี่ยขออภัยนะ
Türkçe.
Nederlands. العرب.
ภาษาไทย
นี่มีภาษาไทย ก็ใช้เหมือน voice over เลยครับ พอเคาะที่ info แล้วปัดขวามาเรื่อยๆ จนเจอภาษาไทยนะครับ แล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บ ยังไม่ได้ใส่สายเลยเนี่ย
ตั้งค่าเป็นภาษาไทยให้กับ Apple Watch หรือไม่
ตั้งค่าเป็นภาษาไทยกับ Apple Watch หรือไม่ปัดขวาไป
ยก เลิก
ยกเลิกปัดขวาไป
ตอบรับ
ตอบรับปุ๊บเคาะ1นิ้วเคาะ2ครั้งปั๊บเนี่ยเขาทำมาให้มี accessibility การเข้าถึงตั้งแต่เริ่มต้นให้พวกเราที่ถนัดภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยหรือภาษาอื่นๆมากกว่าโอ้โหหลายภาษาเยอะแยะมากมาย และเป็นคนตาบอดอย่างผมเนี่ยผมเป็นคนตาบอดตาใสนะครับสามารถที่ใช้งาน Apple Watch แบบนี้ได้ด้วยตนเองแกะเองเปิดเองใช้เองเสียตังค์ เอง นะโอเคทำอะไรต่อ
สหรัฐอเมริกาเลือกภูมิภาค
อ้าว เลือกภูมิภาคต่อปัดขวา
สหรัฐอเมริกา
ปัดขวา
กรีซ
กรีก
กรีนแลนด์
ผมต้องเป็นไทยสิ
กวม กวาเดลูป กัมพูชากัวเตมาลา
เนี่ย กัมพูชากัวเตมาลา
กาตาร์
เดี๋ยวครับขออนุญาตเพิ่มเสียงให้สุดได้ไหมเนี่ยปึ๊บปึ๊บ
100%.
นะวิธีการเพิ่มเสียงก็2นิ้วเคาะ2ครั้งแล้วลูดขึ้น2นิ้วเคาะ2ครั้งเนี่ย2นิ้วเคาะ2ครั้งปึ๊บปึ๊บค้างไว้แล้วก็ลูดขึ้นตอนนี้เต็ม100แล้ว
100%. กานา
เนี่ยมีกาหน้า
กาบอง
กาบอง
กายอานา
ไกอาน่า
กินี
กินี
กินีลบดิส เกรเมเกาเกาะ
โอ้โหไทยเนี่ย
เกาะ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 
ขออนุญาตไปไกลนะ
เกาะ เกาะ เกิดแกะโกคอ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 คาคิคิวทีคูคูเวต
คูเวต
เคนยาเคเวิร์ดแคนแคมโคโซโคเอโคลจอจิจอแดน
เคนยา กว่าจะถึงไทยเนี่ยเหนื่อยแน่ ไปตั้งบน นั่นง่ายง่ายกว่าไหมเนี่ย
จาเมจิบูจีเจอชา ชิลี เช็ก ซานมาริ
ไทยนี่ทอทหารนะเพื่อนๆ
ซามูซาอุซาซิซิซูซูเซเซ
ผมขออนุญาตไปเร็วหน่อยนะ
เซ เซียราลีโอนแซโซไซปรัสยี
ซอโซ่ละซอโซ่ละซอโซ่ละ
เอ เรตองกา
จริงๆเราหมุนได้ไหมเนี่ย
ติมอร์ลบเล ตุรกี
ตุรกี
ตูนิเซีย ตูวาลู เติร์กเมนิโตเกลา โตโก ไต้หวัน ทริสตัน ทาจิกิสถาน แทนซาเนีย
ใกล้แล้ว
ไทย
ไทยแล้วเจอแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บที่ไทย เขาให้เราผมทำอะไรอีกเนี่ยตอนเนี้ยเรามาสำรวจกันครับ
กำลังโหลด
กำลังโหลดตอนนี้กำลังโหลดแล้ว ตอนนี้กำลังโหลดแล้วจริงๆเขาก็จะบอกให้เอา iPhone มาใกล้ๆเนาะ
เปิดแอป Apple Watch เริ่มจับคู่
นี่ครับ
เปิด Style Info ปุ่มเปิดแอป Apple
เขาบอกให้ผม
จับคู่กับ Apple Watch ด้วยตนเอง
ก็
ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มจับภาพเคลื่อนไหวของภาพเคลื่อนไหว
เนี่ย ให้เอา iPhone
รูปภาพสองประกายเป็นจำนวนนับพันพุ่งเข้าสู่ศูนย์กลางเป็นรูปทรงกลม
ให้เอา iPhone มาส่
ซึ่งจะใช้
องที่ Apple Watch
สำหรับจับคู่เมื่อ Apple Watch อยู่ข้างในพอดีกับกรอบสีเหลืองบนหน้าจอจับคู่ของ iPhone
เขาก็จะบอกวิธีการเนาะ
ของคุณ รูปภาพ
แต่ เครื่องที่จะจับคู่เนี่ย ถ่ายตรงนี้อยู่แล้วเดี๋ยวจะเอายังไงดีลองจับคู่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย ไปจัดการยังไงดีกับตัวนี้เนาะอ่ะโอเคทำได้แน่นอนนะครับหรือคุณจะ จับคู่โดยการส่องหรือจะจับคู่ด้วยตนเองเขาก็จะมีส่งรหัสให้เรามากรอกก็ลองนำไปเรียนรู้และศึกษาแต่ยืนยันได้ว่า ถ้าคุณมี skill ทักษะในการใช้งาน iOS มาพอสมควร watchOS คุณก็พอที่จะใช้งานได้นะครับ เพราะว่าเปิด VoiceOver ได้ใช้งานคล้ายๆกับใน iOS แต่ไม่เหมือนกัน 100% ผมมีการแนะนำการใช้งานเบื้องต้นอยู่ลองติดตามกันได้นะครับอ่ะมาแกะกล่องเละเทะไปแล้ววิธีการใส่สายหรือยังไง ผมอาจจะไม่ได้แกะเนาะสายอยู่ไหนเนี่ยอ๋อสายอยู่กล่องไหนกล่องน้อยกล่องน้อยกล่องไหนสายอยู่กล่องนี้โอเค วันนี้ลุ้นแทบตายเลยกว่าจะเปิด VoiceOver ได้อ่ะโอเคครับ ลาไปก่อนแล้วกันกับตรงนี้เดี๋ยวผมไปหาวิธีตั้งค่าต่อนะ เพราะว่า เครื่องที่ จะเชื่อมอยู่ถ่ายอยู่ตรงนี้ครับนะก็ไม่สามารถเชื่อมได้ ลาไปก่อนแล้วครับ วันนี้มาแกะกล่องแล้วเปิด VoiceOver ครั้งแรกได้ด้วยตนเองคนตาบอดก็เปิดได้คนตาบอดอยากอาศัยอย่างนายหมอคม
ลาซาด้าตอนนี้นาชูเรไฮไทยแลนด์จัดโปรแรงสุดที่
ลาซาด้าจะมาทำอะไร
11.11 สินค้าตัวท็อปผลมา
โปร 11.11 มาอีกแล้ว
หยุดบันทึกวิดีโอปุ่มถ่ายภาพถ่ายภาพถ่ายภาพ
ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม